ตื่นเต้น เร้าใจ ได้อารมณ์ ใครเชื่อเรื่องผีมีจริงหรือไม่ ผมคนหนึ่งละที่ไม่เชื่อ แต่กับเหตุการณ์ประมาณ 3-4 ครั้งของผม ผมยอมรับว่าไม่ลังเลที่จะบอกว่า ผีมีจริง แถมยังได้สัมผัสแบบสดๆ และแบบล่องลอยอีกด้วย เดี๋ยวผมขอลำดับเหตุการณ์นิดหนึ่ง ครั้งแรกน่าจะอายุประมาณ 6-7 ขวบ เรื่องแรกนี้อาจจะลืมบ้างเล็กน้อย แต่จะพยายามทบทวนมาเล่าครับสำหรับครั้งที่สองนี่เจอจังๆ และเกิดการต่อสู้ที่หาดใหญ่ โดนผียายแก่ ยาวีจะมาเอาชีวิต มีหลักฐานถึงเหตุการณ์นั้น เป็นบันทึกแจ้งความคนเสียชีวิตที่หาดใหญ่ด้วย ครั้งที่ 3 เจอที่เมืองชิเตะประเทศญี่ปุ่น ช่วงเวลาไปนอนรอหางานทำ หลังจากถูกกลุ่มผีซามูไรหลอก เหตุการณ์คลี่คลาย ผมถามคนนอนข้างๆ 3 คน บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ใช่ โดนผีซามูไรหลอกจริงๆ เมื่อปี 2528 ผมได้รับคำสั่งให้ไปทำงานที่หาดใหญ่ เดินทางด้วยรถยนต์เก๋งเก่าๆ ช่วงระหว่างประจวบกำลังสร้างถนนพอดี ฝนตก ถนนเล็ก ชนิดโคลนถึงท้องรถ ก็ค่อยๆขยับไปได้เรื่อยๆ ถึงประจวบก็ทุ่มกว่าๆ ก็หาโรงแรมเล็กๆ นอนคืนหนึ่ง รุ่งเช้าก็เดินทางต่อจนถึงหาดใหญ่ 8 โมงเย็นโดยประมาณ เข้าไปถึงที่พักที่เขาจัดไว้ให้ คือตึกแถวที่ 3 ห้อง 3 มีหัวหน้าห้อง รุ่นน้อง เปิดร้านขายของเล็กๆ น้อยๆ ให้กับข้าราชการในนั้น หัวหน้าก็ดีเหลือหลาย กุลีกุจอช่วยเหลือดีครับ ห้องหนึ่งหัวหน้าห้อง ห้อง 2 4 5 6 7 8 ว่าง มีห้อง 8 9 มีครอบครัวน้องๆหนุ่มๆเข้าอยู่ วันนั้นนอนหลับสนิทเพราะเหนื่อย รุ่งเช้าก็เข้ารายงานตัวที่ทำงานครับ พอตกเย็นเลิกงานก็เข้าเมืองไปหาเพื่อนนักดนตรีที่เล่นอยู่ในไนท์คลับดังที่หาดใหญ่ เพื่อนๆก็ดีใจหาย เร่งรัดหางานเล่นดนตรีอิเล็กทรอนให้ทันทีที่ห้องอาหารเล็กๆ ซอย 3 เกือบสุดซอย ช่วงที่เล่นดนตรีอยู่ที่ห้องอาหารนี้ แขกแน่นทุกคืนครับ เล่นอยู่ได้ปีครึ่ง ก็ย้ายไปเล่นที่โรงแรมใหญ่ของท่านประธานสมาคมโรงแรมหาดใหญ่ วันหนึ่งหลังจากเลิกงานตี 2ก็ขับรถมอเตอร์ไซค์กลับที่พัก วันนี้อากาศครึ้มฝน มีลมพัดแรง ถึงหน้าห้องพักตี 2:30ผมจอดรถไว้หน้าห้องพักที่เป็นตึก2ชั้น ห้องที่3ระหว่างกำลังไขกุญแจเปิดประตู มีลมพัดเย็นๆวูบใหญ่ พร้อมเสียงหมาหลายตัวหอนขึ้นมา และหอนรับกันเป็นทอดๆ มีเสียงนกบินพรึบพับพรึบพับเหนือหัว แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไร คงคิดว่าฝนคงจะตกแล้วล่ะ ดีนะที่ถึงห้องพักก่อนไม่เปียกฝน ผมเข็นรถเข้าเก็บในห้องชั้นล่าง แล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าไปอาบน้ำ ความรู้สึกขณะนั้นเหมือนมีคนเดินอยู่ในห้อง แต่ไม่เห็นอะไร ก่อนจะเดินเข้าห้องน้ำเสียงประตูหน้าบ้านกระแทกเปิดดังปั้งแล้วปิดกระแทกอย่างแรงพร้อมกับเสียงลมพัดกระโชกอย่างแรงผมหันไปมองประตูก็ไม่มีอะไรคิดในใจว่าหรือเราลืมปิดประตูลมจึงพัดเปิดออกแล้วปิดเข้าเองตามแรงลมผมจึงเดินไปที่ประตูเพื่อล็อกกลอนแต่เสียงลมและเสียงหมาเห่าทั้งหอนยังไม่หยุดแถมยังเห่าหอนกันแรงขึ้นแรงขึ้นทั้งเสียงลมปีกนกบินดังพรึบพับไม่หยุดผมจึงรีบอาบน้ำแล้วเดินขึ้นชั้นบนจะเข้านอนเสียงประตูกระแทกปั้งอีกครั้งหนึ่งผมไม่สนใจละนอนดีกว่าโดยหันหัวไปทางหน้าต่างที่ปิดไว้และหันเท้าไปทางบันไดทางขึ้นที่ประตูเปิดอยู่ผมล้มตัวลงนอนขณะกำลังเคลิ้มเคลิ้มเสียงประตูกระแทกปั้งอีกครั้งหนึ่งเสียงคนเดินลากเท้าอยู่ข้างล่างและเสียงพูดดังๆของคนแก่เป็นภาษาที่ฟังไม่รู้เรื่องพร้อมกับเสียงวิ่งขึ้นบันไดปั้งปั้งปั้งและมีเสียงโบ้งเบ้งที่ประตูตรงบันไดผมจึงผงกหัวขึ้นมองเห็นยายแก่มีแต่หนังหุ้มกระดูกบ่าซ้ายมีอีกาตาแดงเกาะอยู่ด้านขวามีหมาดำตัวใหญ่แยกเขี้ยวตาแดงถลนทำท่าจะกระโจนเข้ามาทำร้ายอียายแก่พูดภาษาอะไรก็ไม่รู้บงเบ้งเบ้งชี้มือมาทางผมพร้อมทั้งดันเจ้าหมาดำให้เข้ามากัดผมหมาดำแยกเขี้ยวพร้อมอีกาพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วผมรีบลุกขึ้นนั่งทันทีที่ไอหมาปีศาจมันพุ่งกระโจนเข้ามาแวบที่กำลังจะเกิดอันตรายนั้นเหมือนมีสิ่งดลใจให้ผมคิดเห็นลิงลพบุรีขโมยไข่ของแม่ค้าในตลาดบนบี้กับพื้นแล้วเลียกินมีหมาตลาดจะเข้ามากัดลิงใช้มือซ้ายบีบปากหมาไว้แล้วก้มเลียกินไข่ที่พื้นอย่างสบายนั่นแหละแวบเดียวที่เกิดขึ้นผมทำตามทันทีสองมือบีบปากไว้พร้อมทั้งเหวี่ยงให้ตัวมันหันกลับไปทางยายปีศาจตะคอกสั่งหมาปีศาจว่าไปกัดมันเท่านั้นแหละทั้งหมาปีศาจและอีกาปีศาจกระโจนกลับเข้าใส่ยายแก่ยาวีเสียงร้องโหยหวนหล่นตกลงบันไดตึงตึงตึงค่อยๆค่อยเงียบหายไปเสียงหมาเห่าเกรียกราวลงกระโชกอย่างรุนแรงครั้งหนึ่งแล้วก็เงียบไปผมนั่งใจสั่นเย็นเฉียบไปทั้งตัวมันเกิดอะไรขึ้นนี่เราสู้กับผีเชียวหรือรีบปิดประตูนอนลงอย่างระแวงไม่หลับจนถึงเช้า8 โมงเช้ากำลังจะไปทำงานเดินไปซื้อกาแฟห้องหัวหน้าไอ้น้องหัวหน้ามันพูดว่าเมื่อคืนผมได้ยินเสียงหมาหอนเกรียกราวพี่เจอแล้วเหรอพี่เออมันแปลกห้องนี้มีอะไรหรือมีน้องเด็กหนุ่มมาอยู่ห้องนี้แล้วอยู่ไม่ได้หมดก็ขอย้ายไปอยู่แถวอื่นหมดในว่าผีดุแต่ผมไม่เชื่อเลยจัดไว้รอรับพี่ไงล่ะงั้นผมจะเปลี่ยนให้พี่ไปอยู่ห้องแถว8สร้างใหม่วันนี้เลยนะครับผมก็เลยได้ย้ายออกไปอยู่ห้องแถวที่สร้างใหม่ยังไม่เต็ม สำหรับห้องแถว3/3 อาทิตย์ถัดมาก็มีน้องจ่าหนุ่มๆกับเมียสาวกำลังท้องประมาณ 6-7 เดือนมาอยู่แทนผม นี่แหละครับคือเหตุสำคัญที่ทำให้ผมเชื่อว่า ผีมีจริง จ่าหนุ่มกับเมียสาวท้อง 6-7 เดือน ก็มีเหตุ วันนั้นเป็นวันศุกร์หลังเลิกงานมาเหนื่อยๆจ่าหนุ่มกับเพื่อนก็ตั้งวงเล่นไพ่รัมมี่กันที่หลังร้านหัวหน้าห้อง พร้อมทั้งก้งเหล้ากันเล็กๆน้อยๆไปด้วย ฝ่ายเมียสาวเห็นจ่าหนุ่มหายไปนานยังไม่กลับมา ก็เปิดประตูหลังบ้านเรียกให้ผัวจ่าหนุ่มกลับบ้าน จ่าหนุ่มกำลังเล่นติดลม ก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สักพักเมียสาวยังไม่เห็นผัวกลับมา ก็ออกไปตะโกนเรียกอีก จ่าหนุ่มก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยว จนกระทั่ง6 โมงเย็นเมียสาวก็ไม่ออกไปเรียกอีกเลยเหล้าหมดแบนรัมมี่หมดเกม จ่าหนุ่มเดินกลับห้องทางด้านหลังบ้าน ปรากฏว่าประตูบ้านเข้าไม่ได้ จึงตะโกนเรียกเมียสาว แต่ไม่มีเสียงตอบรับ จึงงัดประตูหลังบ้านเข้าไป ว้าว สิ่งที่พบคือเมียสาวไม่มีลมแล้ว โดยมีลวดราวตากผ้าคาดอยู่ที่คอ ขาทั้งสองข้าง ยื่นไปข้างหน้ากึ่งยืนกึ่งนั่ง มือตกอยู่ข้างลำตัว จ่าหนุ่มรีบเข้าประคองปลดลวดออกจากคอ ครับ เมียสาวน่าจะน้อยใจที่ไปเรียกจ่าหนุ่มถึงสองครั้งก็ยังเฉย คนกำลังท้องอยู่ด้วย ก็คงต้องการให้สามีอยู่ด้วยตลอดเวลา เมื่อเรียกไม่มาก็ประชดซะเลย ที่สำคัญคือ ลวดที่ติดผนังไว้ตากผ้า ผมเองเป็นคนทำไว้ตากกกอนั่นเอง ก็รู้สึกเสียใจอยู่นะครับ เป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงจริง ๆ ครับ แล้วคุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ มันจะเกี่ยวข้องกับผียายแก่ยาวีไหม ผมเองเชื่อว่าเกี่ยวแน่นอน งั้นผีก็มีจริงนะสิ หรือไง ไม่น่าเชื่อว่าเมียสาวจะขี้ใจน้อยขนาดนั้น หรือยายแก่ยาวีมาทำร้ายเธอ แล้วที่บอกว่ามีหลักฐานว่าเป็นเรื่องจริง มันยังไง ก็จ่าหนุ่มไปแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจของเหตุการณ์นี้ไง ประมาณปี 2528 ไปขอต้นดูหลักฐานได้เลยครับ สวัสดีครับ